ประชุมคณะทำงานอ้อยและน้ำตาล นัดแรกขีดเส้นหาทางออกภายในสองสัปดาห์ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวไร่อ้อยเช่นเคยค่ะ เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะคะ นายบรรยงนะคะ พวงราชที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยหลังจากการ ประชุมนะคะ เป็นประธานประชุมคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล ซึ่งมีตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐและก็ชาวไร่อ้อยครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าที่ประชุมได้หารือร่วมกันนะคะ แนวทางและก็ข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันและการแก้ไขปัญหาราคาน้ำตาลทราย ซึ่งจะต้องเร่งหาข้อสรุปก่อนที่จะมีการเปิดหีบอ้อย ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนี้จนถึงเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะที่ประชุมได้ชี้แจงต้นทุนการผลิตอ้อยและน้ำตาลให้รับทราบถึงต้นทุนที่เกิดขึ้น ซึ่งจะมีผลต่อการคำนวณราคาน้ำตาลทราย โดยเชื่อว่าจะสามารถสรุปต้นทุนทั้งหมดได้ และจะนำเสนอเพื่อหาแนวทางแก้ไข โดยจะเสนอเข้าประชุมคณะทำงานอีกครั้งในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก่อนที่จะเสนอให้กับนายภูมิธรรม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ พิจารณาต่อไปจากกำหนดทำงานเดิมนะคะ หนึ่ง เดือน แต่พร้อมเร่งให้ได้ภายใน สอง อาทิตย์นี้ โจทย์ที่ตั้งไว้นะคะ ก็เพื่อให้แก้ไขปัญหา และก็ป้องกันปัญหาที่คุยกันวันนี้นะคะ ก็จะช่วยกันหาทางออก โดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดราคาขั้นต้น ซึ่งมีสองส่วนสำคัญก็ได้แก่ต้นทุนการ การปลูกอ้อยของชาวไร่นะคะ และก็ต้นทุนการผลิตน้ำตาลทราย ซึ่งเป็นต้นทุนของโรงงานน้ำตาลนั่นเอง ส่วนสำหรับต้นทุนที่ชี้แจงในการผลิตอ้อยนะคะ เช่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงพลังงาน ค่าขนส่งก็ ซึ่งก็พยายามให้ครอบคลุมต้นทุนทั้งหมด และก็พอจะรับทราบว่ามีโมเดลในการแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งก็พร้อมที่จะดูแลผลประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายนะคะ ทั้งชาวไร่อ้อยโรงงานผู้บริโภค และเพื่อที่จะได้คำนวณราคาอ้อยที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ดีนะคะ คณะทำงานก็จะพยายามสรุปแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อสร้างความสมดุลให้กับทุกฝ่าย และเชื่อว่าปริมาณน้ำตาลมีเพียงพอต่อการบริโภคแน่นอนค่ะ ด้านนายกำจรนายกสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดกาญจนบุรี ก็ได้กล่าวว่าการหารือของคณะทำงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นไปในทางในทิศทางที่ดีค่ะ ซึ่งชาวไร่อ้อยก็ได้ให้รายละเอียดถึงต้นทุนการปลูกอ้อยและน้ำตาล ซึ่งก็เห็นว่าจำเป็นจะต้องสรุปผลของต้นทุนให้ชัดเจนและเรียบร้อย ก่อนจะมีการเปิดหีบในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ และนี่ก็เป็นการประชุมหาทางออกนะคะสำหรับราคาอ้อยนะคะในช่วงนี้ค่ะ